โอ้คนหลายครับพี่น้องเอ้ย สวยงามครับ จักว่าภาษาอังกฤษภาษาหยังได้พี่น้อง ภาษาหลากหลายเชื้อชาติ มาเยอะแยะ คนนอนนอน จักว่าหยังกระดกกระเดียติ สีดากับอะไร โอ้จุดเขาขายของด้วยนี่ อืม อันนี้ จุดขึ้นไปไหนแล้วนี่ โอ้ ต่าง อืม บ้านหน่อยวะนี่ อือหือ หนึ่งร้อยสิบแปด ยูโรโอ้บ่ได้เงินดอกนี่ ร้อยสี่สิบหกยูโร ไว้หันละ แค่แรก
เอ้าบอกให้ยืนท่าลูกลูกก็โทรหาได้ยินเจ้าเจ้าได้ยินลูกว่า
อืม
Are you happy that he picked you instead of like everyone else?
Wow, I just feel so honored.
Yeah, you should, because he had so many girls on this trip, like for the first time ever.
หอคอย
บอกให้ยืนท่า ลูกยังนำขึ้นมาอยู่
I want to see a picture of him from second grade.
โอ้ยนำมาเนาะ
I feel like we're in the way.
แม่จะลงไปหาพี่แม่
ไปลงไปเลย
บอกให้ยืนท่าลูกยังนำ
ยืนถ่ายกันโทรหากันก็ได้ตัวสิไปยากอีหยัง โทรศัพท์ก็มีอยู่ มันสิไปยากอีหยัง ยังโทรหากันอยู่ โอ้ทางแคบๆแล้วนี่
แม่โทรหาแม่ไม่รับ แม่บอกไฟลอยอยู่นั่นก็ตาม ก็คนนี้เป็นคนสั่ง
นี่เป็นช็อปนะครับช็อปที่เขาขายของ มีที่เราแพงๆพี่น้องสิบเก้ายูโรร้อยเก้าสิบคนละนี่โอ้โกโป อันนี้ก็สามสิบเจ็ดยูโร สามร้อยเจ็ดสิบโอ้มีแต่แพงๆเนาะของที่ระลึก ออกไปข้างนอกแล้วครับ
มันมองมาข้างในมันเห็นแบบชัดไง แม่
โอ้เอานี่แหละพี่น้องต่อกันไปนะครับสวัสดีสวัสดีครับ